เส้นทางของคุณจะฝากไว้กับใครโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์คุณเคยนั่งรถแท็กซี่ไหมครับ คุณอาจจะงงว่าคนขับรถแท็กซี่ เขารู้ตอกซอกซอยถนนในพื้นที่ที่เราจะไปได้อย่างไร ทั้งที่แผนที่ก็ไม่ได้เปิด GPS ก็ไม่มี เขาสามารถที่จะหลบหลีกหาเส้นทางดีๆ เพื่อที่จะทำให้เราเองเนี่ยไปถึงเป้าหมายตามเวลาที่กำหนดเอาไว้ได้ เขามีความสามารถ เขาเรียนรู้และอยู่กับมันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง แล้วคุณเคยใช้ GPS ไหมครับ ผมเองปัจจุบันนี้ก็ใช้ GPS อย่างต่อเนื่องด้วยเช่นเดียวกัน แล้วคุณเคยหลงไปในพื้นที่ที่ไม่มีถนนไหมครับ แน่นอนครับ ทุกคนคงเคยหลงเข้าไปแล้ว แม้กระทั่งไร่อ้อย บ่อตะพาบน้ำหรือสิ่งต่างๆ ที่ถนนหนทางไม่มี GPS ก็นำพาไปได้ด้วยเช่นเดียวกัน นี่แหละครับ การที่เรามีความรู้ การที่เรามีทักษะ เราจะทำอะไร เราก็มีความเชื่อมั่น เราจะทำอะไรก็สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้กับคนอื่นได้ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกัน ถ้าเราคอยแต่พึ่งพาอาศัยคนอื่น เพื่อที่จะให้นำทางชีวิตของเราไป เราไม่รู้แน่หรอกครับว่า เขาจะนำทางชีวิตของเราไปในทางที่ถูกต้องหรือเหมาะสมหรือเปล่า นี่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ คุณพร้อมที่จะฝึกฝน และคุณพร้อมที่จะพัฒนาตัวเองหรือยัง อย่าดูถูกนะครับว่าอาชีพแท็กซี่อาจจะทำให้เรามีรายได้น้อย แต่เราเอาความรู้ความสามารถและความชำนาญของเขามาใช้เกิดประโยชน์ แล้วนั่นแหละครับ คือคนที่รอบรู้ตัวจริง จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ